สวัสดีครับ โหคนเยอะนะเนี่ย <laughs> สวัสดีครับ โอ้โห โอเคเก่งละ เอาไงดี คือตอนแรกอะ <laughs> ต้องบอกว่า เมื่อเช้าตื่นมาด้วยความเซอร์ไพรส์นิดหน่อย คืออ่ะขอมือหน่อยมีใครได้ไปงานวันเกิดบ้าง เนาะ มีคนได้ไปงานวันเกิดอยู่ คือตอนแรกอะเราก็เข้าใจว่าแบบอุ๊ยงานน่าจะคล้ายๆงานวันเกิด เนาะแต่ว่าตื่นเช้ามาแล้ว ผิดที่เราเองที่เราไม่ได้ดูไม่ได้อ่านสคริปต์ดีๆ เสร็จปุ๊บพอเราเปิดอ่านสคริปต์มาปุ๊บ เราก็เลยไฟเอาว่า อ๋อ วันนี้เนี่ยเป็นเดี่ยวไมโครโฟนนี่นะ